มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเกม อะไรไม่รู้เกมครูบอดี้นะ วันนี้มีพี่ผมเล่นเหมือนเดิม เดี๋ยวสิวะ ผมเอาคลิปเข้ามาแป๊บเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาตัดคลิปแป๊บ อะ ไม่ไหว
พี่ขอชาร์จ
มามา เออชาร์จแบตก็ชาร์จ อู้หู เดี๋ยวผม เออเออ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เดี๋ยวผม เขียนชื่อให้นะครับทุกคน ถ้าใครอยากเล่นนะ ถ้าอยาก add เล่นก็ add ผมมากัน อืมนี่นี่จุดไว้ ชื่อยาวนะสั้นๆตรงนี้ไม่ต้องจุดนะ ไม่ต้องไม่ต้องตรงนี้
โอเคปันปันมาแล้ว
นี่นะ จุดไว้นะจุดไว้โอเคนะ เดี๋ยวผมจะรอรับนะครับทุกคน มาทีนี้ก็รอเวลาเริ่มเพื่อเป็นการไม่ประหยัดเวลา เดี๋ยวเราจะตัดคลิปเลยนะคะทุกคน ผมต้อง พูดอย่างดังๆหน่อยผมต้องพูดเบาๆหน่อยเพราะผมน้องผมนอนหลับอยู่ อ่าฮะฮะอะไรนะ เดี๋ยวตัดคลิปแป๊บนึง เฮ้ย six seven มามามาท่านผู้ชมเกมเริ่มแล้วเกมเริ่มแล้วท่านผู้ชม มา
พี่
เร็วเร็วเร็วพี่ป้อมพี่ป้อมเราแยกทางกันนะ โอ้มึงนับอยู่ได้
Seven.
เฮ้ย อ้าวโอ้ท่านผู้ชมครูบอดีมันขี้เกียจเล่นว่ะ ครูบอดีขี้เกียจเล่น
ทำไมมันนานจังอ่ะ
พี่พี่พี่อยากรู้วิธีเป็นผู้ชายไหม
อยาก
อ่ะพี่ว่าพี่ว่ามากดตรงนี้เห็นกับว่าเอ็นไหม กด
ไม่ได้
กดดีมันมีคำอยู่อ่ะ
เหรอ
มันมีคำให้กดอยู่แล้วพี่ป้อมกดไปพี่ป้อมจะเป็น พี่ป้อมจะเป็นหน้าไหนเปิดกล้องให้ดูหน่อยดิ
มันต้องห้าร้อยบวกอ่ะ
หน้านี้เหรอ
มันเป็นห้าร้อยบวกอ่ะ
อ่ะอ่ะโอเคช่างมันไม่เป็นไร เฮ้ยเป็นว่ะเป็นว่ะ
ใครเป็น
เพราะว่ามันเป็น มา มาอุ้ย ไม่เท่เลย
โอ้ยมันปันเป็นโคตรหวังเลยอ่ะ แต่ถ้าเจอพี่ปันอย่าฆ่าพี่นะ มันชอบมันจะมันจะฆ่าพี่
กระแดกกระแดกเออมันจริงๆมันอยากเป็นคนนั่นแหละที่ได้กี้แตก อ่ะเดี๋ยวผมขอตัดตอนที่ผมแพ้หรือชนะเลยนะผมไม่อยากดูตอนเนี้ยตัดเลยละกันบ๊ายบาย อันนี้ไม่จบนะ ขอตัดคลิปก่อน โอ้เมื่อกี้ก็แพ้นะครับเมื่อกี้ผมค้างมากเลยโคตรค้างอ่ะ โคตรแหลกเลยอ่ะเดี๋ยวรอเกมมันเริ่มบ๊ายบายตัดไปตอนนั้นเลยละกัน
Hi.
ใครเป็น
Welcome to my demo.
เอาเอาพี่เบิ้มพี่เบิ้มมันเล่นง่ายพี่เบิ้มไม่ต้องนะ
Ten.
พี่เบิ้มอย่ากดตายนะอย่ากดตายนะมันเล่นง่าย อ่ะตอนนี้ก็ คือพี่เบิ้มพี่เบิ้มเห็นปุ่มเดี๋ยวพี่เบิ้มเปิดกล้องให้ดูดิพี่เบิ้มพี่เบิ้มเห็นปุ่มเขาว่าทีสักอย่างไว้นะคือปุ่มฆ่าคนอะ นั่นแหละ ก็คือปุ่มฆ่าคน ดูมันกับที่เดิมเหรอ เดี๋ยวจะกี่เซ
Here I come.
ไม่มีได้เสียงแถวๆนี้ ไม่
Oh, I heard that.
ไม่เพื่อนช่วยด้วย ไม่
อนุ
เพื่อนเพื่อน ไม่ ไม่ มามา มาทุก คน
Welcome to my demo.
พี่เบิ้มเกมเริ่มแล้วเด้อไปละ เอ้าเกมจบเอ้ากูบอดีไม่อยากเล่นไอ้ มาก็อย่าลืมกรี๊ดด้วยนะกรี๊ดด้วย
Eight,
มา
seven.
จุ๊บสนุกเลยอะ
ภารกิจของพี่เบิ้มคือเก็บไม้ดูดซ่วมไปปาใส่เป้าใช่ไหม ไปปาใส่เป้า เธอครบสามสิบสี่เป้า
เออโดน
ไปตีไปต่อยไปตีไป
One. Ready or not,
ไอ้เหี้ย
I come.
รู้สึกอะรู้สึกอาหารอะ
ผู้ติดทหารวิ่งช้า
อู้อุ้ย
เข้าไปบ้านนั้นละ เข้าไปบ้านแล้ว
จ้า
โอเคเดี๋ยว
อุ้ยรถบัสโรงเรียนขอแอบหน่อยแอบไม่ได้โอ้ไป
ไป
มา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 ไหม
ไป ไป มีไม้ดูดซ่วม ไม้ดูดซ่วม
อุ้ย
มีไม่รู้
ขวาขวามองขวา
เป็นไรวะพี่บึ้ม
เอาขึ้นรถมาบอกโอ้ยสวยเลย เองตัวเองตัวเองตัวเอง
ไอ้บึ้มเว้น
ไม่พี่ไม่มา ไอพี่เอง
เกือบวะ
อาวุธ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 
มันเป็นอะไรของมันวะ อย่าบอกนะเสียงอย่างงี้ตัวแย่ไปแล้วใช่ไหม โอ้เล่นอ่อนจริงเลยแก
โอ้มันอยู่นะพี่อยู่ มันมันอยู่ตอนนี้มันมันกำลังวิ่ง วิ่งมันวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งไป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 วิ่ง ทุกวันเลยทุกวัน
โอ้โหโหยวะ <coughs> พวกมันก็อยู่ว่าอย่างนั้นเดี๋ยวมันก่อเดี๋ยวมาก่อ อี พี สอง อืม <coughs> เดี๋ยวมาต่อ อี พี สองวันพรุ่งนี้ตอนเย็น พี่เปิ้ม เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเย็นเดี๋ยวมาต่อ อี พี สองกันเด้อ อ่าแต่ตอนนี้ยังแต่ตอนนี้ยังแต่ตอนนี้ยัง อะไรวะ ตุ๊กตาบาร์บี้ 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 บาบูบีบาบีบาบูฮิปโปเมมิโมมิโม อาบู อาบูเบบีเบบีโบฮิปโปเมเมมิมิโม ไอพี่พี่มาดูบอลอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เออพี่ดูมันอยู่นะ
อาบูเมมาเมเมโมฮิปโปเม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 โม
ไล่ครูบาดีอยู่ตอนนี้
เออครูบอดีนี่วิ่งหนีมาทำไม
โอ้ยมันเหลือ
เป็นไงบันเราเราบันทีบ อาโบมามีมามีโมฮัปปามีมามีมีโมฮัปปามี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 โม ฮัปปามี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 โมฮัปปามี ฮัปปามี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 โม ฮัปปามีมีมี ฮัปปามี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 โมฮัปปามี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 โม วิ่งใจคู่บอดี พี่ดูบอลอยู่ใช่ไหมเนี่ยดูบอลอยู่ไหมเนี่ย
Please, get out.
มาไม่เก็ตเอาเว้ยไม่ เฮ้ยเอาเหลือเพื่อนคนหนึ่งนี่หว่า อาโมมามีมามีโมฮัปป้ามีมามีมีโม โดม อามามีมามีมีโม เอ้า เป็นไงพี่ว่ามันเดินมันเดิน โดนแซงคู่บอดี้ แม่วิ่งหนีคู่บอดี้ มาดิคู่บอดี้ ไม่โดนหรอก ครูบอดี้ยังไม่แม่นน่ะ ไปฝึกการเล็งมาใหม่นะครูบอดี้ครับ โหพี่มันเวลาจะหมดแล้วมันรอดว้า เจ็บ โอ้ยเห็นไหมมันรอดบอกเลยตัวตึง วายอ่ากับคิดไม่ได้พรุ่งนี้นะงำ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 ที่ไม่จะไปไปตรงนี้แหละ